ค่ะ ค่ะสวัสดีค่ะอ่า มาจากที่ไหนคะตอนนี้พักอยู่ที่ไหนมาจากที่ไหนมาทำบุญ
อ๋อชลบุรีค่ะ
มาจากชลบุรีเลยนะคะอ่าวันนี้ที่มาจุดประทัดนี่จำนวนกี่นัดคะ
สองแสนค่ะ
สองแสนนัดเหรอคะอ่ามาขอพรกับ ท่านปู่ท้าวเวสสุวรรณอะไรไปบ้างคะถึงกลับมาจุดจุดประทัด
ก็ได้ ได้เรื่องงานเรื่องงานด้วย แล้วก็ได้ยอดขายอะไรเงี้ย แล้วก็จะได้ถูกหวย ก็ถูกเรื่อยๆค่ะ
แล้วที่มาในวันนี้เอ่อมาแก้บนใช่ไหมคะหรือว่ามาทำบุญคะ
ค่ะ แก้บนค่ะ
มาแก้บนนะคะ
คือก็ไม่ได้บนแหละแต่แบบเราได้เราก็ทำ ประมาณเนี้ยค่ะ ตั้งแต่มาไหว้ที่นี่ก็ดีขึ้น
ค่ะ อ่ามีอะไรอยากจะเชิญชวนประชาชนเข้ามาทำบุญที่วัดปทุมบูชาไหมคะ
ก็ มาทำแล้วมันก็เป็นความสุขทางใจอะเนาะคือไม่จำเป็นว่าเออหวังต้องหวังอะไรเงี้ยก็ ถ้ามาทำแล้วดีขึ้น มันก็จะเป็นกำลังใจให้ตัวเองไปเรื่อยๆ
ค่ะขอบคุณค่ะ
เลขอะไรขายดีคะแม่ค้า
มีทุกเลขค่ะ
<laughs> ค่ะค่ะ มีคนถูกรางวัลใหญ่ๆไหมคะ
มีค่ะ
เหรอมาซื้อที่เนี่ยนะรางวัลอะไรน่ะ
รางวัลที่หนึ่งเลย
รางวัลที่หนึ่งเลยเหรอโอ้โหแล้วเขาก็มาทำบุญที่นี่ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
เมื่องวดที่เท่าไหร่คะ
ที่ผ่านมาก็ถูก
ที่ผ่านมาเลยเนาะคนที่ไหนไม่ทราบไหม
แล้วแบบนี้แหละ
คนแถวเนี้ยเนาะ อืมเขาเขาไหว้แล้วเขาเขาจุดจุดธูปได้ค่ะ อันนี้มาขายที่นี่เป็นประจำเลยใช่ไหมคะคุณคุณพี่อะไรคะ
<laughs>
<laughs> นิดหนึ่ง
ได้เลยค่ะ
ค่ะโอเค เคียงอันนี้คนถูกข้างเคียง <laughs> แผงเราเองใช่ไหมที่เราถูกแผงเราเองเนาะ
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ มันเป็น
ไม่เอาไม่อยากออก
<laughs> ค่ะคุณหนูได้เลขอะไรคะคุณหนู
สามสี่แปด
ฮะ
สามสี่
สามสิบแปดเหรอหนูมาจุดเลย หนูเคยถูกไหมคะ หนูเคยถูกไหมลูก <laughs> มากับใครคะหนูมากับใครคะ
มากับแม่
มากับแม่นะคะ ค่ะ น้องอะไรคะ
กระติบ
น้องอะไรนะ
กระติบ
กระติบ ค่ะวันนี้ได้เลขสามสิบแปดนะคะ อืม เก่ง
แป๊บนึงแม่
คะเนี่ย
กัมพูชา
คะอามุจามาทำงานที่นี่เหรอแล้วก็มาทำบุญแล้วไปคนพุทธน่ะเนาะ
นะ
มากันเยอะไหมมาทำบุญกันเยอะไหม
มาสิบกว่าคน
อ่ะ
สิบกว่าคนเลยเนาะ
ต่อจากนี้ญาติโยมทุกท่านนะตั้งใจนะครับอ่าตั้งใจกรวด
อยู่ไกลไหมคะ
อะไร
น้ำ
គេ
อ่า
โรงงาน
ยะ
อ๋อ
ทาวาลิว
งานเลตา
อ๋อมาทำบุญเนาะมาเป็นประจำไหมที่วัดเนี่ยมาเป็นประจำไหม
หาปุราปาริปุเรนติสาคลังเอวเมวะอิโตทินัง
มีคนมาประจำแต่
เปตานัง
มาประจำเลยเนาะ
เพิ่งมา
อุปกปติทิตังปฏิตัง
ฮะ
มีคนมาประจำ
โตมังคิปเมวะสมิจตุ
อ๋อมาประจำเลยเนาะมาเคยเคยมาถูก
สัพเพ
ครั้งแรก
หวยไหมมาขอเลขมาขออะไรเขาเนี่ยเคยถูกหวยไหม
ปุเรนตุสังกปา จันโทปนะโสย
มีคนเคยถูก
ฮะมีคนถูกไหม
ถามณิโชติ
อ๋อมีคนถูกนะวันนี้เรามาขอเลขไหม
ระโสยถ
พ่อค่ะ
ได้เลขอะไรอ่ะ
า
ยังไม่ได้
สัพพิติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสตุมาเตภวัตวันต
<laughs> เอออ่ะแล้วไม่กลับประเทศกับเขาเหรอเห็นเขาเรียกกลับอ่ะไม่กลับกับเขาเหรอ
ยังไม่กลับค่ะ
รายโย
ยังไม่กลับนะจะกลับไหมเนี่ย
สุขีทีกายุโกภวะอภิวาทนาสีลิสนิจัง
จะกลับไหม
ถ้าถ้าอยู่ได้ก็อยู่ค่ะ
วุธาปจายโน
แต่อยู่ได้ก็อยู่เนาะอยู่ไม่ได้ก็กลับ
ยัง จะยัง
จัตตาร
เนาะ
จะ
โอธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขัง
ค่ะอันนี้ชื่ออะไรคะ น้อง
ชื่อดาแนทค่ะ
พระลังก้ม
ฮะ
ชื่อดาแนท
พิสะโล
นอจ้ะโอเค มาชอบทำบุญมาทำบุญบ่อยไหมนะมาทำกันบ่อยไหมวัดเนี่ยมาทำบ่อยไหม
บูมา
บ่อยเลยเนาะมาบ่อยเลยเนาะ
บ่อยค่ะ จ้า
ค่ะก็ได้โชคได้ลาภไปเนาะ
อ้าวสาธุสาธุสาธ
มาทานอาหารฟรีด้วย
ุ
จ้า
จ้ะมีน้ำด้วยวัดนี้อุดมสมบูรณ์
จ้า
น้ำหยาดตรงนี้
เนาะ
จ้าวัดวัดก็สวย
นะโยมเด้อนะ
<laughs> จ้ะสบายเนาะมานั่งเล่นกันใช่ไหมวันหยุดเนี่ยเนาะ
สบายค่ะ จ้า
ใช่ไหม มีที่นั่งเยอะด้วยใช่ไหม
ค่ะ
โอเคขอบคุณค่ะ
กราบนมัสการพระอาจารย์ค่ะ
เจริญพรเจ้าคุณโยม
ค่ะ ขออนุญาตสอบถามค่ะว่าจากที่มีเหตุการณ์เกี่ยวกับเรื่องพระสงฆ์นะคะ ทางวัดปทุมบูชาเราได้มีผลกระทบอะไรบ้างไหมคะ
อ๋อ ก็ ของที่วัดเองจริงๆแล้วก็ยังปกติอยู่นะโยมนะญาติโยมก็ยังเข้าวัดอย่างสม่ำเสมอนะโยมนะ คงญาติโยมก็คงจะคิดได้โยมเพราะว่าคิดว่าเป็นตัวบุคคลมากกว่านะโยมนะศาสนาพุทธเป็นศาสนาที่ดีนะญาติโยมก็รู้นะคำสอนขององค์สมเด็จ